ในคลิปวิดีโอนี้ผมได้ไปบุก Nether Fortress พร้อมกับสร้างฟาร์มต่างๆขึ้นมา และลงไปขุดเพชรเพิ่มเติม แถมยังฆ่า Ender Dragon รวมไปถึงตามหาปีก Elytra อีกด้วย จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย จะลงไปยังไงดี โอเค ได้เวลาฆ่าตัวตาย ว้าว หีบ Oh my god สวัสดีครับพี่สวัสดีครับปี้สวัสดีครับปี้ ปกติเล่น Survival ธรรมดานี่ไม่น่ากลัวขนาดนี้นะ เพราะเป็น hardcore มันโคตรน่ากลัวเลย spawn base อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไง นี่ไงว้าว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 ฮัลโหลพี่ชาย โอ้ oh my god ทุกคนผมหลงทาง โอเคเรามีอานม้าโอ้หรือว่าเราจะไปหาม้ามาขี่ดีวะ เป็นความคิดที่ดีมาก แต่ว่าเราจะหากันที่ไหนดี หรือว่าม้าตัวไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ What the f นั่นอะไรเนี่ยกฎฟิสิกส์นี่ไม่สามารถใช้กับ Minecraft ได้จริงๆด้วย ตรงนั้นเป็น jungle เฮ้ย <gasps> โอเค โอเค ทำไมถึงดีใจเหรอ มันคือฐานทัพของ Pillager Pillager มีอะไรครับ Pillager มีโทเทมไง ง่ายแล้วทีนี้ โอ้นั่นมัน Badland นี่นะ มี Badland มันก็ต้องมีพวกเหมืองอะไรพวกนี้ มีของอะไรให้ผมปล้นไหมเฮ้ย มีแมว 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 ว้าว แมวสองตาสามตัว โอเค เฮ้ย อูฐ ว้าว ไม่เท่เลย มันไม่มีอะไรให้เราปล้นเลยเหรอวะจริงดิ พี่อูฐครับ ขี่ได้ไหมครับ เฮ้ย ขี่ได้ อยากโดดมากเลย โดดดีไหม โดด ชึบชึบชึบ เกือบตายอีบ้า ผมจะไม่เสี่ยง ผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้แล้ว ผมต้องทำประตูลิงนะ เพื่อที่จะขนย้าย NPC ไปที่แถวๆบ้านผม เอ้ย หรือว่าผมจะสร้างตรงนี้ดีวะ ฟาร์ม NPC คิดไปคิดมา อ่ะ สร้างตรงนี้นี่แหละ ฟาร์ม NPC นั้นขอขุดทรายก่อนแล้วกัน โอเค ทรายประมาณนี้น่าจะพอนะ เดี๋ยวขอหาทำเลสร้างฟาร์มก่อนนะ ตรงนี้ก็ดีนะ ค่อยขุดทรายชั้นนี้ออก ตอนนี้ผมอยาก enchant อุปกรณ์มากเลย ชื่อโอเค น่าจะพอดีอยู่มั้งฟาร์มไม่ได้ใหญ่มากหรอก ลืมหาม้าเลยว่ะ <laughs> ในระหว่างนี้ผมว่าผมไปหาม้าดีกว่า เฮ้ย ประตูพัง โอ้ เยี่ยมไปเลย โอ้ ว้าว ว้าว เอาใช้เวลาขุด obsidian ทั้งหมดประมาณ 2 นาทีได้ Badland นี่ก็สวยเหมือนกันนะจริง มันดูเหมือนเป็นแกรนด์แคนยอนเดียวนี่ไงหีบ โอ้โห หาตั้งนาน มีอะไรจ้าข้างใน <gasps> ไม่รู้จะใช้เปล่าเดี๋ยวเก็บมาก่อนแล้วกัน เฮ้ย name tag สำคัญมากๆปักกรปักกรนี้ spawn โอ้วันนี้โคตรโชคดีอ่ะ เจอแต่ของดีๆ ลืมไปว่าต้องไปตามหามา เฮ้ย มาโอ้โหโอเค นั่นแหละ best friend forever โอ้พี่มันโคตรกากเลยเว้ยจริงนะว้ายพี่ ตัวนี้เหมือนจะดีสุดแล้วนะอุ้ยหมาป่าแล้วมันกระดูกอยู่ นั่นแหละ เสียงซอมบี้ ถ้าให้มาเดินเข้าป่านี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะผมออกไปมันจะพาไปโผล่ไหนเนี่ยเอาติด เอ้า หมู่บ้านเอามีหมู่บ้านตรงนี้ด้วยใกล้ๆบ้านเลยนี่แปลว่าต้องมีฟาร์มแครอทแน่ๆเลย แครอทโอ้โหอุ้ย potato oh my god อาจจะดูทำร้ายจิตใจไปหน่อยแต่ขอโทษนะฉันต้องการม้าตัวที่มันพร้อมจริงๆนี่ไงโอ้โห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 โคตรไวโอ้โห เข้าไปเข้าไปเข้าไปไปครับไปครับไปครับ โอเคเรียบร้อยฟาร์ม villager ของฉันต่อไปก็รอให้มันออกลูกออกหลานมาเร็วมาเร็ว โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันมากันเร็วมากเลย เหลือตัวหัวหน้ามันเอาไว้ มาเจ้าวัวเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละขังจ้าเรียบร้อยกินกันให้อร่อยเพชรเหลือแค่7ก้อนเองขุดเพชรเพิ่มดีไหม ฮึบวางน้ำโอเคแล้วก็ว่ายเข้าไปฮึบฮะฮะอย่างนี้แล้วก็ขุดไปเลยใครเป็นโรคกลัวที่แคบนี่คือน่าจะช็อกอะ อู้เจอแล้วนี่ไง โอ้ยตรงนี้ก็มี โอเคผมว่าเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าฝืนมากกว่านี้พี่แอคคงไม่น่าจะรอดนะเราได้มา39ก้อนโอเคก็ถือว่าพอดีใช้อยู่นะฮะตอนนี้เรามีเพชรทั้งหมด44ก้อนนะครับถ้ารวมของบ้านเราด้วยคิดไปคิดมาผมสร้างฟาร์มเหล็กดีกว่าโอ้ตอนนี้มันปล่อยลูกมาแล้วดูดิซี่โอ้โหตัวเล็กมาก ผมว่ามันขุดช้ามากเลยผมไป enchant มันดีกว่าเอาลองดิ ฮึบโอ้ my god อุ้ยคุ้มคุ้มคุ้มเลยครับเนี่ย3เหรอ โอ้โหคุ้มอีกอ่ะฮะอ่ะฮะมันเบรก3ได้อะไรได้แคนเบรกไม่เป็นไรมาดูดิขุดไวแค่ไหน โคตรไวฟาร์มเหล็กน่าจะสร้างประมาณแถวๆนี้ ได้ห้องเรียบร้อยแล้วมันเยอะจังวะอุ้ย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  ไปเลย ไป พุ่งไปเลย โอเคเราจะตั้งชื่อมันว่าซัมบี้แล้วกันเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรกันน่ะเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรกันเฮ้ยโอเคได้เวลาตามหาซัมบี้แล้วนะขึ้นมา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 เรียบร้อย ทำไมฟาร์มไม่ทำงานนะเอ้าน่าจะเป็นเพราะว่าฟาร์มเหล็กมันอยู่ใกล้กับอันนี้เกินไป ต้องแก้อีกแล้ว โอเคหลังจากแก้ไขฟาร์มเรียบร้อยสรุปก็คือฟาร์มมันสร้างใกล้เกินไปจริงๆด้วยตอนนี้ก็ขยับมานิดนึงแหละอย่าเรียกว่าขยับเลยเรียกว่าสร้างใหม่ดีกว่า What the hell man แล้วก็นี่ครับอนาคต silk touch เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เป็น silk touch โอ้พ่อพาลูกมาเดินเล่น จะไปหา Enderman ต้องไปที่ป่าวาร์ปเพราะว่าป่าวาร์ป Enderman เยอะดี เฮ้ย drop Ender Pearl ประมาณนี้น่าจะพอนะผมต้องไปเอา blaze เพิ่มวะเพราะว่า blaze ที่บ้านผมมีแค่10อันเองอะ ต่อไปคือการไปตามหาประตู The End ฮึบ ไปทางนู้น เอาเลยมาแล้วเลยมาแล้วโอเคโอเคกระตองเฮ้ยนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วโอเคตามหาห้องเก็บ stronghold โอ้มันขึ้นไปได้นี่หว่า ปิดไปก่อน เฮ้ยเสียงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วโอ้โอ้ชิวชิว โอ้ my god สตองเฮไอ้สตองโฮ เฮ้ยห้องสมุดว้าในที่สุดก็เจอของดี ต่อไปคือการเชื่อมประตู นั่นไงมาแล้วมันยิงมาแล้วอย่านะอย่า ว้าวเอาดิเอาโห อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอร้องพี่ขอร้องขอร้องพี่พอก่อนพี่พอก่อนพี่พอก่อนพี่พอโอเคหายแล้ว โอเคเชื่อมประตูเรียบร้อยโอเค ขอ feather protect 3หวังว่าจะไม่เป็นไร ฮึบ โอเคใจดีสู้เสืออย่างแรกพยายามยิงธนูให้โดน ฮึบโอเค โอ้โอ้โอ้ MLG น่ะโคตรตึง จบเรียบร้อยเรียบร้อยในที่สุดมาเลยเลเวลโอ้โห เรียบร้อย the next generation เปิด render distance ประมาณสัก30เอาเปิดที่สุดเลย generate มา generate generate เร็ว ในที่สุดก็เจอแต่เล็กมากเลย ฮัลโหล โอ้ตรงนั้นมีเรือ ไปต้องถึง โอเคถึง นี่ไงโคตรปัญญาอ่อนเลย ขอจบแบบสวยๆแล้วกัน